สวัสดีครับมาพบกับครูบิ๊กนะครับกับวิชาประวัติศาสตร์ของชั้นปถมศึกษาปีที่6นะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาณาจักรไทยสมัยกรุงรัตนโกสินทร์กันนะครับเรามาดูนะครับผังสาระการเรียนรู้นะครับที่เราจะศึกษานะครับของอาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์อันแรกนะครับคืออาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์นะครับและก็ การพัฒนาการด้านต่างๆนะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์และก็เรื่องของภูมิปัญญาไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ครับเรื่องแรกนะครับที่เราจะเรียนกันนะครับในหน่วยของอ่า อาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์และก็การพัฒนาการด้านต่างๆข้อแรกนะครับเราจะเรียนเรื่องของการสถาปนานะครับอาณาจักรรัตนโกสินทร์อันที่2นะครับพัฒนาการด้านต่างๆของอาณาจักรไทยในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเรื่องของปัจจัยที่ส่งเสริมนะครับความเจริญรุ่งเรืองในสมัย รัตนโกสินทร์นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ความเป็นมาการสถาปนานะครับหรือว่าการก่อตั้งในสมัยของรัตนโกสินทร์นะครับหานักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับเมื่อกล่าวถึงการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ เราจะต้องมองย้อนไปถึงกรุงศรีอยุธยาเนื่องจากราชธานีของชาวสยามนามกรุงศรีอยุธยานั้น ยิ่งใหญ่เรืองรองด้วยภูมิปัญญาศิลปะและวัฒนธรรมที่สั่งสมมายาวนานถึง417ปีจึงเป็นต้นแบบที่สำคัญให้การสร้างราชธานีใหม่ในยุคต่อมาได้สืบสารความเจริญรุ่งเรืองในแทบทุกด้าน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนาราชธานีแห่งใหม่ณนะเมืองทนบุรีสีมหาสมุทรอันเป็นเมืองปราการหน้าด่านสำคัญใกล้ปากแม่น้ำเจ้าพระยามาแต่เดือนนั้นก็ได้สืบทอดรูปแบบสังคมและวัฒนธรรมอันดีงามของกรุงศรีอยุธยามาอย่างต่อเนื่องตลอดรัชสมัยของพระองค์แม้จะเป็นระยะเวลาอันสั้นเพียง15ปี ป่าสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพรถมมกษัตริย์แห่งพระอรมราชจักรีวงทรงสถาปนาราชธานีใหม่ภาพแห่งความเจริญรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาในอดีตจึงได้สะท้อนให้ปรากฏแจมชัดยิ่งขึ้นอีกครั้งเพื่อประโยชน์สุขของปวงพระสงฆ์นิกรเป็นที่ตั้งพระองค์จึงทรงมีพระราชบณิธานอันแน่วแน่ว่าจะทรง ำพกจะยกโยโวรพุทธทศาสตร์นาจะป้องกันขอบคันทะเสมาจะรักษาประชาชนมนตรี ระองค์ทรงมุ่งหมายจะสถาปนาราชธานีใหม่ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นศูนย์กลางการปกครองและการค้าอันสำคัญยิ่งใหญ่ทัดเทียมกรุงศรีอยุธยาในอดีตให้จงได้ ยทรงพระปรีชาในตำราพิชัยสงครามจึงทรงเล็งเห็นว่าเนื้อที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นชยภูมิที่เหมาะสมนเนื่องจากพื้นที่มีลักษณะเป็นหัวแหลมปอบด้วยลำน้ำถึงสามด้านอีกทั้งนอกคูเมืองด้านตะวันออกยังเป็นทะเลตมซึ่งหากขุดคลองเพิ่มขึ้นอีกก็จะป้องกันพระนครได้เป็นอย่างดี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายราชธานีจากฝั่งตะวันตกมาสู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาณวันอาทิตย์ที่21เดือน6ขึ้น10ค่ำพุทธศักราช2325เวลาย่ำรุ่งแล้ว54นาทีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกอบพระราชพธิธีประดิษฐานเสาหลักเมืองสำหรับพระนครเป็นปรถมมาเริมจากนั้นจึงเริ่มสร้างพระบรมมหาราชวังวัดพระศรีรัตนาศ,าศาสดารามพร้อมกับขุดคูคลองขุดรากก่อกำแพงพระนครและสร้างป้อมปราการ การวางตำแหน่งที่ตั้งของวังต่างๆจัดเรียงรายให้มีชัยภูมิแบบนาคขนามต้องตามตำราพิชัยสงครามสมัยกรุงศรีอยุธยาอย่างเคร่งครัดพร้อมกันนั้นทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนาและรื้อฟื้นวรรณกรรมอันเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์สำคัญของชาติเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุข และบำรุงขวัญให้แก่รัศดรทั้งปวงด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระวิริยะอุตสาหะอันยิ่งใหญ่แห่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแผ่นดินสยามก็ได้กลับฟื้นคืนความเป็นปึกแผ่นและสงบสุดร่มเย็น สมดังความหมายแห่งนามราชธานีที่ได้พระราชทานไว้คือเป็นพระนครอันกว้างใหญ่ดุจเทพนครอันเป็นที่สถิตแห่งพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระแก้วมรกตเป็นมหานาครที่ไม่มีผู้ใดจะรบชนะได้มีความงดงามอันมั่นคงและ,จะเจริญยิ่ง เป็นเมืองหลวงที่บริบูรณ์ด้วยแก้วก้าประการอันน่ารื่นรมประกอบทั้งหมู่พระมหาบนเทียนและพระมหาประสาทเป็นพระราชนิเวศเวียงวังอันโอฬานเปรียบดังวิมานของสมุติเทพผู้สเสด็จอวตารล,ลงมาโดยเท้าสก,กะเทวราชหรือพระอินทร์โปรดให้พระวิษุุกรรมเนรมิตไว้ อายุทยายศล่มแล้วลอยสวรรค์ลงเรือกรุงรัตนโกสิน์ได้กำเนิดขึ้นแล้วและเริ่มนับเป็นรัตนโกสินศกที่หนึ่ง ตั้งแต่พุทธศักราช2,325เป็นต้นมา